ปู่กราบนมัสการปู่
เจริญพรเลยจ้ะเจริญพร <laughs>
ปู่ มาสายดีกว่าไม่มาปู่
แต่ <laughs> ก็ยุ่งว่าจะโทรไปก็ว่าเอ๊ะยุ่งหรือเปล่า <laughs>
<laughs> เพิ่งจะวันปล่อยของสาวเยอรมัน
จ้ะก็ดูอยู่ตะกี้นี่เห็นว่าสาวเยอรมันมา15 นาทีตะกี้นี้
ครับผม ปู่เป็นไงปู่สบายดีบ่
สบายดีฝนตกทั้งวันทั้งคืนนี่น่ะ
โอ้ ทางนี้แดดเลย
นึกว่าน้ำท่วมข้าว
แดด
พอเฮฮาหมดแล้วสูบออกแล้วมั้ง
<laughs>
ฝนตก2 วัน 3 วันซ้อนๆเลยเนี่ยยังตกอยู่เลยเนี่ยโอ้โห
ครับ
แต่ที่นี่มันไม่มีอึ่งอ่างมันเป็นภูเขาสูงอึ่งไม่ค่อยมี
ครับ
ถ้าเป็นดอยเป็นอะไรนะโอ้โหอึ่งเยอะหน้านี้ทั้งแย้ทั้งอึ่งทั้ง
อึ่งออกแล้วปู่อึ่งออกแล้วเหรอ
ไม่มีอึ่งที่นี่ไม่มีทางจังหวัดตากบ้านเก่ามันอึ่งเยอะทั้งอึ่งทั้งเห็ดเลยละทั้งแย้อึ่งเห็ด
ครับ
อะไรผัก ดอกกงดอกก้านหน้านี้กินได้ผักนะ
ครับ
เยอะ ไม่อดอยากแล้วนะแต่ผักนะฤดูฝนนี่นะ โอ้โห
เห็ดมีไหมปู่เห็ดมีไหม
โอ้โหดงเห็ดเลยที่จังหวัดตากละเห็ดปวก้เห็ดเหลืองเห็ดห่านเห็ดตะโงกอะไรกูเยอะแยะเลย
โอ ย ครับผมโอ้อยากที่นี่แม่รักไปเก็บมีแต่เห็ดขม
ดงเห็ด
เห็ดยูคา
เห็ดอยู่กาที่นะโอ้ยทางจังหวัดตากมีเห็ดห่านเห็ดเหลืองเห็ดลม
ครับ
สารพัด ตอนต้นปีก็ฝนแรกๆก็มีเห็ดลูกๆเห็ดเปาะเขาเรียกเห็ดเปาะเห็ดลูกละ
ครับเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
เห็ดเปาะ จ้ะ วันนี้ก็จะปล่อยหวยลาวเหมือนเดิมเนาะแต่แก้มือหน่อย
ครับผม
แม่30
ครับ
เจ็บใจจริง
<laughs> เสียแต้มปู่เสียแต้ม
เหียดแต้มเดียวนะ วันนี้มันจะมาให้เราไหม ลองดูสิ
ข้าม 40ข้าม40จ้อยเลย
แค่ข้าม40 50 60ไปด้วย 70 60 70มันก็ไม่น่าจะไม่คิดว่าจะน่ามามันแค่มันก็มาได้หมดเลยนะ
ครับ ครับผม
เข้างวดหลุดงวดเข้างวดหลุดงวด แต่ยังดีที่มันเข้านะ
ครับผม
เข้าก็ได้ทุนมาทุนไว้บ้างไงถ้ามันหลุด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 ก็แย่แล้ว วันนี้มันทำแล้วมันได้เลขตัวเก่าแทบทั้งหมดเลยนะ
ตัวเก่าก็ออกได้เหมือนเดิมละปู่
แต่ตัวเก่าก็ออกได้เหมือนเดิมแต่ก็ไม่เอาตัวเก่าลงทั้งหมดมีตัวใหม่มาเปลี่ยน
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยปากกา
ครับพร้อมแล้วครับปู่
สมุดพร้อมเลยมีเลขปักหลักบนนะเลขวิ่งลิงวิ่งลูดเนี่ยนะ
ครับ
2 กับ 0
วิ่งรูด2กับ0ครับ
3 ตัวบนนะ290
290ครับ
920
920 ครับ
มันเป็นเลขเดียวกันนั่นแหละ
ครับเลขเดียวกันปู่
แล้วก็ให้ สองตัวไปกับบนล่างเลยนะ
ครับ
90
90
20
20
69
69
24
24
ไปกลับบนล่างเลยเนี่ยสี่คู่ทั้งหมดหกตัวเนี่ยนะ
29ไม่เอาหรือปู่ขาด29เด้อดิ
ขาด29แล้วเอา29ลงไปเบอร์ก็ได้ทักท้วงแล้ว อ้าวลงก็ได้นะ
อ้าวข้างล่างคือเขียน26มาดิโอ้ย
อ้าว26ก็ได้ก็เหมือนกันลงไป
เอา29 26เติมให้พร้อมเด้อปู่เติมแล้วเมื่อนี่
ฮะ
มีเลขแถมด้วย
ทั้งแจกทั้งแถม
ทั้งแจกทั้งแถมเลยเป็น6คู่เลย เอาแตกแน่แตกแน่
ว่าจะโทร หาพ่อให้หาเมื่อเช้าฝนกระหน่ำลงมาทั้งฝนทั้งฟ้าเลยเพิ่งจะหยุดไปแป๊บๆเนี่ย
ครับ
ก็เลยเดี๋ยว บายๆก็ทันอย่าอยู่บ้านเราไม่เหมือนชาวเยอรมัน
ครับ
ชาวเยอรมันมันอยู่ไกล
ครับ
งวดที่แล้วของมันเกือบแตกเลยนะชาวเยอรมัน
ครับผม
มันให้88มันให้081มานะ
ครับ
เกือบแตก
เกือบแตก
วันนี้จะเป็นยังไงก็ว่าไป นี่ก็มีแค่นี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวสัก 2-3 วันก็ปล่อยหวยไทยไปประด
คัรับ
บวงการเขาหน่อย ปล่อยหวยไทยไปสู้เขาหน่อย มันแค่นี้
เอาในส่วนตำลาวปู่พิษณุโลกวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 วิ่งลูดสายวิ่งสายลูดอย่าลืมได้ FC เด้อ2กับ0แม่นบ่ปู่
ใช่2 กับ 0
จับคู่2ตัว290 920ก็เลขตัวเดียวกันกลับไปกลับมา ถ้าออกมาตอนนี้ก็จังๆเลยเนาะปู่
ออกมา แต่มันก็น่ามาสุดๆเลยเนี่ยนะมันงวดที่แล้วก็มันมาเนี่ยนะกลับหัว9
ครับ
6เป็น6เป็น9แต่มันก็ไม่ได้ต่างมันอยู่กลางนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันอยู่หลักร้อยก็หลักสิบอ่ะมันจะไม่ได้อะไรหรอก
ครับ
คนที่เขากลับเขาก็โทรมาโอ้โห หลวงพ่อไม่ได้เลยมันอยู่กลางหมด <laughs> แถว03ก็ไม่มา04อีก โอ้ยทำไมเป็นแบบนี้ไม่มีโชคเลยกลับหัว9
ครับ
6เป็น9มา09อยู่ระหว่างกลางอีก
ครับ
ไม่ได้ วันนี้แก้ไม่ได้
ต่อไปเป็นสองตัวเด้อปู่ สองตัวมี90
สองตัว
90 20 69 24 29แถม26 <laughs>
<laughs> พอเฮฮาแถมให้26
แถมให้26มือมันไปเอง
ไปเผื่อมันจะมา
มือไปเองนะมือพาไปแล้วปู่
ตั้งใจจะรูด2ด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวปู่
จ้ะตั้งใจว่าจะรูด2เลยนะ
ไม่แน่นะปู่นะ <laughs>
<laughs> แล้วบนกระดานนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
ครับบนกระดานไม่มีอะไรแน่นอน นะครับ
บนกระดานนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเมื่อความแน่นอนก็คือตอนออกจบแล้ว
ครับ สองทุ่มครึ่ง มีความแน่นอนอยู่ที่ สองทุ่มครึ่ง
ใช่ พอเฮฮาก็กินข้าวไม่ทันอิ่มสักที
พอดีกินข้าวทุกทีทุกทีปู่
กินข้าวไม่ทันอิ่มแล้วมาแล้ว
<laughs>
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ครับ
ไปหน้าที่ทำไป
ครับ
ก็ ให้ FC ที่ดูพ่อเฮฮาก็แม่รัฐอยู่เนี่ยแม่รัฐก็ไปหาเห็ดไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเพิ่งจะมาถึงปู่
มาแล้วได้เห็ดมาแกงแล้วนะ
<laughs> ทั้งหาทั้งซื้อมาได้หาบหนึ่งพอดีเลย
<laughs> จะไปหาทำไมมันเหนื่อยทำไมอย่างนั้นก็ซื้อก็แล้วเรื่องแล้ว
อยากไปใช้ความสามารถตัวเองว่างั้น <laughs> ทั้งหาทั้งซื้อได้หาบพอดีเลย
เอาไปมือขยันก็ทำไปนะ
ครับ
มันก็ดีประหยัดตังค์เราด้วยนะออกกำลังกายไป
ครับปู่ ปู่ท้ายคลิปแล้วปู่
ท้ายคลิปก็ไม่มีอะไรก็ให้ติดตามพ่อเฮฮาแม่รัฐไปนะกดไลค์กดแชร์ ตามกันไปตามหลวงปู่ไปหรือตามใครชอบตามใครก็ตามไปนะดูกันไปช่วยเหลือกันกดไลค์กดแชร์ไป ก็จะได้มีงานทำเนาะพอเฮฮาแม่รัฐไปนะก็ตามไปดูเข้าไปผีเข้าเจ้าทรงอะไรไปทางนั้นก็ปล่อยนะ
ครับ
ตามติดตามดูกันไปเราอยู่ในโทรศัพท์เขาเคลื่อนที่เราไม่ได้เคลื่อนที่
<laughs>
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ตามไปนะ ใคร อยากวิ่งลูดวันนี้ก็2ก็น่ามาสุดๆแล้วนะ
ครับ
2ในน่ามาสุดๆนะเผลอๆจะเข้า02 24 26อะไรที่พ่อเฮฮาเขียนผิดลงไปนี่นะ
ครับ
ก็ไม่แน่นะ ก็ขอให้ FC ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเด้อโควิดมาแล้ว นะห่างไกลกันถ้าคนไหนเป็นหวัดก็อย่าไปเข้าใกล้กัน พยายามใส่แมสไว้นะใส่แมสไว้ โควิดเริ่มระบาดมาเยอะแล้ว
ครับ
เป็นไข้คอแคกรีบไปหาหมอก่อนเลยนะ
ครับ
อย่าปล่อยอย่าทิ้งไว้โควิดมันตายง่ายง่ายเลยนะ
ครับผม
ให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะขอเฮฮาไม่รัดก็ขอให้ทางช่อง เจริญรุ่งเรืองเลยเนาะเงินทองไหลมานะชาลิติเลยสาธุเจริญพร
ครับกราบนมัสการปู่